สวัสดีครับ วิธีหรือซ่อมไดสตาร์ทนะครับ หรือไดสตาร์ทซ่อมนะครับ อันนี้อาการ ไม่รู้นะครับ เจ้าของเขาถอดมาให้นะครับไดสตาร์ทนี้น่าจะเป็น6ล้อนะครับ ไดสตาร์ทวิธีหรือซ่อมไดสตาร์ทก่อนอื่นต้อง ถอดหลักนี้ก่อนนะครับ หลัก M น่าจะเป็นเบอร์ 17 ครับ เบอร์ 17 ถอดออกมาเลย มาเริ่มกันเลยนะครับ สตาร์ทยังไงเขาเจ้าของก็ถอดมาให้ครับ ถอดมาวางไว้หน้าร้านเลย เราต้องรื้อหรือเช็คดูนะครับ หรือเช็คดูว่าเป็นอะไรแล้วก็น็อต เบอร์ 8นะครับ เบอร์ 8ชุดโอโต้นะครับ ถอดน็อต3ตัวนี้ครับ น็อต3ตัวนี้ ดูให้จบครับ หรือซ่อมเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องง้อช่างเลยนะครับ ไม่ต้องง้อช่างเลยนะครับ ดูจบแล้วทำเองได้เลยนะครับ ไดตัวนี้เป็นไดสตาร์ทที่ติดกับรถนะครับนี่ก็ถอดมาให้แล้วหรือซ่อมเลยครับ ถอดน็อต เบอร์ 8แล้วก็เอาฝา ออกมา นี่ครับ ออกมาทีละชิ้นนะครับ เอาใส่ กระทะไว้นะครับ นี่ลูกดูด ชึบหน้าเป็น ถอดน็อตตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มาเล่นของใหญ่เลยทีนี้ น็อตไขควงแสก2ตัวเนี่ยครับ อันนี้จะแน่นนะครับต้องใช้ไขควงตอกนะครับ ไขควงตอกตัวนี้นะครับ หรือ นี่ปึ๊บ นี่ก็เรียกว่าหัว ไขควงตอกนะครับ ตอกแล้วนะครับ ครับผม นะครับ ครับ ไขควง แสกออกมา ครับแล้วก็ น็อตเบอร์ 10นะครับ หมุนออกมาเลยจะแน่นหน่อยนะครับ น็อตเบอร์ 10แล้วเคาะนะครับเนี่ย ทุ่นเปลี่ยนมาใหม่ ชุดนี้เปลี่ยนมาใหม่ นี่อะไรทำมาชุดนี้ต่อมาใหม่แต่สตาร์ทไม่ติดนะนั่นนะ สตาร์ทไม่ติดนะช่างโมทย์ก็มาเช็คดูแล้วก็ถอดตัวนี้นะครับ ถอด ถอดออกทีละตัว นี่หลัก M นะครับก็เรียกสะพานไฟนี่ครับเรามาเช็คทีละตัวนะครับ เช็คทีละตัว แล้วก็ตัวนี้ที่นี่ ตัวออกยากๆนี่ นี่เข้าขึ้นสนิมแล้วเข้าสนิมแล้ว ปึ๊บ จึ๊บนี่นะครับ ลูกยางกันน้ำนะครับ ค่อยๆเลาะออก ไบเบอร์ ออกนะครับ ตัวนี้ก็ออกด้วยนะครับ จะเดียวออกนะครับบางนี้ นะครับ สาเหตุสตาร์ทไม่ติดสตาร์ท เรามาเช็คกันทีละขั้นตอนเลยนะครับ เราไม่รู้ว่าสตาร์ทเสียงดังแบบไหนเจ้าของเขาไม่ได้บอกนะครับ เราต้องเช็คทุก มานะครับ มาไม่ขาดคอยโอโต้นี้ไม่ขาดนะครับ ทีนี้ ตัวนี้ไม่เป็นไรนะตัวนี้ถ่านซองถ่านชุดนี้เปลี่ยนใหม่ ดูรอยอาร์ครอยช็อตไม่มี รอยอาร์ครอยช็อตนะครับ ทุ่นเขาก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับทุ่นก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับ อันนี้ให้ตัดออกไปไม่มีปัญหา เขาบอกว่าสตาร์ทไม่ติดเฉยๆครับตัวนี้ นี่ตัวนี้บางแล้วครับน่าจะเป็นชุดลูกดูดนี่ครับชุดลูกดูดตัวนี้ครับ ตัวนี้ เนี่ย ชุดลูกดูดตัวนี้เนี่ยหน้าแปลนตัวนี้นะครับสะพานไฟก็เรียกพานไฟนะครับ ตัวนี้ ครับ ตัวนี้เขาใส่มา อย่างนี้ใส่ไม่ถูกนะครับมันจะมีตัวกว้างตัวแคบนะครับ ตรงนี้จะมีตัวกว้างตัวแคบนะครับ นี่ใส่ไม่ถูกขั้นตอนนะครับ ครับ ก็สาเหตุสตาร์ทไม่ติดตัวนี้สัมผัส นี่มันจะสัมผัสอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาดูดลงมาดังตับในตัวมันจะถึงตัวหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่ถึงนะครับ ข้างหนึ่งมันลอย สาเหตุสตาร์ทไม่ติดนะครับเนี่ยครับ ชุดหน้าแปลนมันต้องอันนี้เขาใส่มานะครับ ใส่มานะครับ หรือว่าใส่ไม่ถูกนะครับ เนี่ยตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเท่ากันเลยครับ อันที่ถูกมันต้อง ตัวนี้แคบตัวนี้กว้างตัวนี้แคบนะครับ มันจะงี้ครับ อันนี้แบตอันนี้ หลัก M ครับ นี่ครับ มันต้องใส่อย่างนี้ถึงจะถูกครับ ครับวิธีใส่นะครับเดี๋ยว วิธีประกอบนะครับ ใส่2ตัวนี้ก่อนนะหน้าแปลนกับลูกดูดนะครับ ตัวกว้างอยู่หลักแบตนะครับ ประกอบกันเลย นะครับ ประกอบกันเลยนะครับ หมุนให้แน่นนะครับแน่นแน่นเลยหมุนให้แน่นเลย ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ด้วย นะครับเปลี่ยน สปริงตัวเดิมนะครับ สปริงตัวเดิมใส่ไปเลย นี่ วิธีประกอบฐานนะครับฐานดันมาปุ๊บ ดันมาปุ๊บ นี่ปุ๊บ งัดออกมาเลยครับปุ๊บนี่ อันนี้ งัดฐานไป มือเดียวมือเดียวปึ๊บ ปึ๊บนี่ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ จะลักษณะนี้ดูตรงนี้ครับดูตรงนี้ เนี่ยมันจะมี mark ของมันอยู่นะครับ เว้าตรงนี้ครับมันจะมีอยู่เว้ากับตรงนี้ครับข้างในนะครับ เว้าตรงนี้ครับเว้าตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ส่วนก็ไปเริ่มลงล็อกของมันเองเลย ส่วนฐานอีก2ก้อนนี้ก็ดันมืออย่างนี้ดันเอาก็ปุ๊บใส่ลงไปเลย ดันไปปุ๊บ มันจะแน่นเลยนะครับฐานใหม่ ปึ๊บนี่นะครับ ตัวนี้จะลงล็อกของมันกึ๊บเนี่ย ลงล็อกของมันเลยนะครับ แล้วรูตัวนี้ก็จะตรงกับรูตัวนี้ รูน็อตตัวนี้นะครับ มาดูเลยเนี่ย นี่ครับมันจะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับ ส่วนฐานตัวนี้ แหกลงมาเลยปึ๊บนะครับ เอาฐานลงเข้าร่อง ตัวนี้เกะกะออกมาเลยตัวนี้เดินออกเลยนะครับ